ทวีปมืดได้ปกคลุมทั่วอวารอนด้วยเวทมนต์ที่ไม่มีทางหยุดยั้งได้เป็นเวลา3 ปีแล้วในเวลาแค่3 ปีทั้ง4ทวีปได้ถูกทำลายและราชาปีศาจก็ได้ครองโลกไปแล้วครึ่งหนึ่ง มนุษยชาตินั้นไม่มีทางชนะแล้วแต่ยังไงก็ตามพระเจ้าก็ยังไม่ทอดทิ้งพวกเขา การทำนายของผู้กล้านั้นแต่พลังต่อสู้พวกเขาที่กำลังจะหมดลงเลยทำให้เริ่มต้านทานปีศาจที่กำลังบุกเข้ามาไม่ไหว รูเตลักนสันผู้ที่มี skill พรศักดิ์สิทธิ์จากพระเจ้าผู้กล้านั้นได้ปรากฏตัวในเมืองหลวงโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอมาจากไหน ปีศาจมันจะเข้ามาแล้วต้อนมันไว้ให้ได้
พวกมันเยอะกันไป จะไหวไหมเนี่ย
ทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้กันสิ
นั่นผู้กล้านี่แต่ผู้กล้า
ถ้าพวกมันพังค่ายนี้ได้ เมืองจะถูกพวกมันทำลายแน่ค่ะ
รูติรักนสัน ผู้คุ้มครองผู้กล้าเลเวล 14 skill พิเศษศิลปะการต่อสู้ระดับกลาง ผลไร้ความกลัว
ไม่ต้องห่วง ถ้าพวกเราถ่วงเวลาไว้ได้ พี่ชายฉันจะพากำลังเสริมมา
เอาเลยนะ จัด ประหลาด
นี่นะแล้วที่เรียกว่าผู้กล้านะ เป็นโอกาสดีจริงๆร่างกายที่ไร้ค่าของแก จะถูกพวกข้ากิน เดี๋ยวข้าจะทำให้พวกมนุษย์ได้เห็นความสิ้นหวังเองคลาสปีศาจยักษ์เลเวล 28 skill พิเศษความรุนแรง เวทระดับสูง
ผู้กล้า ผมว่าเราไม่ต้องห่วงกับกองกำลังเสริมหรอกนะครับ แต่แถวนี้มีป้อมปราการอยู่ใกล้ๆ ไปกินกำลังมาช่วยที่นี่กันเถอะนะครับ ไม่แน่มันอาจจะทำให้เราพลิกสถานการณ์นี้ได้นะครับ
อาเรสซูโรอะ พรคุ้มครองผู้กล้าเลเวล 13 skill พิเศษเวทระดับกลาง
ไม่ต้องห่วงครับ พวกเรามาช่วยจัดการพวกมันกันเถอะนะครับ ถึงแม้ตอนนี้พวกเรายังทำอะไรไม่ได้ ขอแค่พวกเราจะเกาะให้มันได้ก็พอ ถ้าเราลืม skill สมันแล้วก็ เราต้องจัดการปีศาจโง่ๆนี้ได้แน่นอน เอาแล้วนะเจ้าพวกปีศาจโง่ๆทั้งหลาย เวทมนต์ระดับกลาง ไฟชำระล้าง
กระจอกชิบหาย ไฟน่ะ เขาเล่นกันแบบนี้ไว้หนู
พลังปีศาจด้านมันทรงพลังมาก
เป็นไปไม่ได้
กรามาท้าทายข้าผู้มีพลังคุ้มครองจากปีศาจอย่างนั้นเหรอพวกแกมันกระจอกตายซะพวกโง่
หอกนั่นมันมาจากไหนกัน
นั่นมันหรือว่า
ไม่ต้องสงสัยแล้ว ก็แบบนั้น ผู้ที่จะสวมใส่มันได้มีเพียงแค่ราชาอัศวินเท่านั้น หมายความว่านั่นต้องเป็นรองกัปตันแห่งกองกำลังบาฮามุต หรือก็คือพี่ชายของท่านรูติกาเดียนลักนาสัน
ฮะ
ท่านพี่
ฉันหวังว่าเธอจะไม่ได้รอนานนะรูติ
นั่นมันอะไรวะ มีทหารโจมตีจากทางด้านหลัง ทั้งขี้คราด
พี่สังเกตเห็นทหารเยอะแล้วที่ด้านหน้า พี่เลยตัดสินใจจะโจมตีด้านหลังโดยไม่ให้มันรู้ตัว มันอาจเวลาวางแผนนานหน่อยนะ แต่ฉันรู้ว่าเธอต้องถ่วงเวลาได้ทันแน่นอน ตอนนี้พวกมันกำลังสับสนพวกเราอยู่ กำลังได้เปรียบแล้วล่ะ อาเรส ฝากนายใช้เวทสนับสนุนด้านหลังทีนะ รูติ พวกเราไปโจมตีปีศาจยักษ์ด้วยกันเถอะ
ได้ค่ะท่านพี่
โง่นักข้าจะลบพวกแกทั้งหมดให้หายไปเอง
คมดาบเงามืด
เยอะ ทำได้ดีนะเจ้าเด็กน้อย
ดีมากรูติ ที่เหลือเดี๋ยวพี่จัดการเอง
แกจะจัดการงั้นเหรอไม่ว่าแกจะทำอะไรได้หรือไงข้าเลเวล28มีพรปีศาจแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอกแกต้องเตรียมใจไว้เถอะที่บังอาจกล้ามาท้าทายข้านะตายซะ
เลเวล 28 อย่างนั้นเหรอ
อย่า แกไอ
เฮ้ย การต่อสู้นี้มันจบตั้งแต่แกเกิดมาแล้วล่ะ
กีเดียนลักนสันพรผู้คุ้มครองผู้นำทางเลเวล 46 skill พิเศษเลเวลเริ่มต้นบวก 30
อย่า
มาแค่นี้เลยให้มันเทเฉยๆ
พวกเขาทำสำเร็จแล้วพวกปีศาจถอยทัพกลับไปแล้ว
นี่มันชัยชนะของพวกเรา ชูดาบของทุกคนขึ้นมา ยังไงก็ตาม นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวผู้กล้าเท่านั้น รูติที่ยังไร้ประสบการณ์และวิชาของเธอ พวกเขาทั้งสองได้เป็นปีกที่คอยช่วยเหลือมนุษยชาติ สงครามที่มากมาย มันมาพร้อมกับความพ่ายแพ้ของปีศาจ และชัยชนะที่มากมายของมนุษยชาติ 3 ปีต่อมา ผู้กล้ายังคอยเดินทางไปรอบโลก และต่อสู้กับปีศาจตลอดมา ยังไงก็ตาม
เฮนเบน 3 กิโลกรัม ใบโคคุ 3 กิโลกรัม และไวน์เบอร์รี่ 1 ถุงนะคะ ทั้งหมดคือ 130 เพนลี ขอบคุณที่ทำงานหนักมาตลอดนะคะ
นะ <laughs> ฉันไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยจริงๆนะ ฉันเปลี่ยนชื่อเป็นเรส
ไว้เจอกันอีกนะคะ
จ้า ณ ชายแดนที่ห่างไกลที่โซทอน ได้มีผู้กล้าใช้ชีวิตโดยเก็บสมุนไพร ทุกชีวิตในโลกนี้จะได้พรคุ้มครองและ skill ถ้าคุณเป็นอัศวินก็จะได้ทักษะการใช้อาวุธ ถ้าเป็นนักเวทก็จะได้ควบคุมเวทได้ดี และถ้าคุณได้เป็นผู้กล้าก็จะได้รับพลังที่จะช่วยโลก แต่พรของผมน่ะคือผู้นำทาง คนที่ได้รับพรนี้จะมีหน้าที่ช่วยคุ้มครองผู้กล้าจนกว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งและพร้อมต่อสู้ นั่นคือเหตุผลที่เราได้ skill level เริ่มต้น 30 ขึ้นไป ผมที่เกิดมาเลเวลก็31แล้ว ที่มันเทียบเท่ากับอัศวินที่ใช้เวลาฝึกทั้งชีวิตจนแก่เลยล่ะ แต่ความแข็งแกร่งนี้ก็มีจุดอ่อนเช่นกัน มันไม่มีอะไรเลยนอกจากเลเวลเยอะ
สวัสดีจาเลตสวัสดีครับ
ผมไม่รู้แม้แต่การต่อสู้หรือเวท เมื่อถึงระดับหนึ่งผมก็จะทำอะไรไม่ได้เลย มีแต่พรที่ไร้ประโยชน์แบบนี้ ผมไม่สามารถตามการต่อสู้ได้ทันและก่อนที่จะรู้ตัวเลเวลของผมก็ตามใครไม่ทันแล้วล่ะ ที่จริงผมน่ะไม่อยากจะเป็นผู้คุ้มครองหรือสหายผู้กล้าเลยด้วยซ้ำอ่ะ ก็แค่อยากจะใช้ชีวิตสงบสงบไปวันๆอ่ะ ฮ่า เอ้ยเอาเถอะ ยังไงก็ตามตอนนี้น่ะ ผมก็แค่ใช้ชีวิตโง่ๆแล้วกัน ผมจะเปิดร้านขายยาในโซทอน และใช้ชีวิตอย่างโง่ๆ ผมน่ะออกจากสงครามแล้วปล่อยให้อัศวินกับผู้กล้าจัดการที่เหลือแล้วกันนะ นี่แหละชีวิตที่อยากจะใช้อ่ะ
ถึงการผจญภัยครั้งนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ฉันสัญญาเลยว่าจะหาให้เจอคอยดูเถอะ กิเดียน